พอปิดประเทศเรานั่งวิเคราะห์เลย ในเมื่อ regulation ประเทศทุกคนจะต้องถูกกักตัวประเทศต้องปิดสนามบินต้องปิด ทุกอย่างต้องปิดหมด แล้วก็มี regulation ออกมาคือทุกคนต้องถูกกักตัว นั่นคือวิกฤตทุกบางธุรกิจไปไม่รอดเลย แต่กรอบที่คุณพ่อต้องประชุมวันเสาร์อาทิตย์เลย วิกฤตตัวนี้จะเป็นโอกาสครั้งใหญ่ของโรงพยาบาล โดยเฉพาะโรงพยาบาลในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนมันมี100กว่าโรงเราก็เลยเสนอกับทางภาคของรัฐเราบอกงั้นไปดึงโรงแรมน้องพีทเนี่ยไปดึงโรงแรมเข้ามา แล้วเปิดเป็น hospitel นั่นคือโอกาสในวิกฤตงั้น concept ของเราคือว่าเราต้องเป็นผู้ชนะโควิด แล้วพยายามอธิบายให้สาขาเราทั้งหมดเนี่ยแม้กระทั่งนครหลวงเวียงจันทน์ให้เข้าใจว่าวิกฤตตรงนี้โอกาสของคุณห้องคุณว่างอยู่เนี่ยแต่พอคุณเต็มเนี่ยประชาชนมันเป็นล้านล้านคนโรงพยาบาลเนี่ยอย่างมากก็500เตียงเนาะมันจะรับอะไรรับไป 3,000 4,000 ได้ยังไงนะไปเอาโรงแรมแล้วทำมา sharing กันคิดกันเท่าไหร่ นั่นคือโอกาสในวิกฤตเราปักธงเลยแล้วเราเป็นค่ายที่ปรับตัวเร็วมาก เพราะฉะนั้นโอกาสในวิกฤตที่ปิดประเทศเราถึงเอาชนะมาได้ ในปี 64-65 เนี่ยเฉพาะตัวของโควิดเนี่ยก่อให้เกิดรายได้กับเราเนี่ย 50 กว่าเปอร์เซ็นต์กำไรมาประมาณหมื่นล้านนะลูก เวลาเกิดวิกฤตมันต้องมีโอกาสมา มันมี threat กับมี opportunity threat กับ opportunity เรามองมันออกหรือไม่ ต้องมั่นคงนะ อย่าไป panic กับมันนะครับบังเอิญมันเป็นสินค้าสุขภาพนะมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ต้องส่งมอบคุณภาพที่ดีนะครับ
สมมติว่าคนดูเงี้ยค่ะบางคนอาจจะแบบไม่ได้มีเงินลงทุนเยอะไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเขามีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งช่วงเนี้ยพ่อมีความรู้สึกว่าแนะนำให้เขาทำอะไรกับเงินก้อนนั้นของเขาไหม
ถ้า